ยินดีต้อนรับสู่รามซิตี้ และการเฉลิมฉลองการอยู่ร่วมกันของคนและโปเกมอน ทีม พ่อของเธอเป็นตำนานมากในแถบนี้ ถ้านายอยากเป็นเหมือนพ่อเธอแล้วก็
ผมไม่เหมือนพ่อ
ฉันจำได้นะ ตอนเด็กๆน่ะนายอยากเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์
ใช่ แต่เพียงว่ามันไม่ได้เป็นไปตามนั้นน่ะสิ นั่นใครน่ะ ไม่ว่าคุณเป็นใคร ผมไม่อยากจะยิงคุณ
โอ้โห เอาเถอะนะ ฉันรู้ว่านายไม่เข้าใจที่ฉันพูดแม้แต่นิดเดียว แต่ถ้านายไม่วางเย็บแม็กกระดาษบ้านั้นลง ไม่งั้นฉันจะช็อตนายเดี๋ยวนี้แหละ สร้างจากปรากฏการณ์ยอดฮิตทั่วโลก
เมื่อกี้นายพูดงั้นเหรอ
นายเข้าใจที่ฉันพูดด้วยเหรอ โอ้พระเจ้าช่วย นายเข้าใจที่ฉันพูดด้วย
ดูนะแต่ฉันเหงามากเลย
เขาคุยอยู่กับฉันตลอดแหละแต่เขาได้ยินแค่ว่าปิกาปิกา
คุณได้ยินที่เขาพูดไหมครับ
ได้ยินสิปิกาปิกาปิกาน่ารักมากเลยอ่ะ คุณก็น่ารัก
พวกเขาฟังฉันไม่ออกเลยหนูไม่มีใครได้ยินเสียงเขาเลยเหรอ
ทำไม ฤดูร้อนปีหน้า
ตอนนี้ฉันไม่ต้องการโปเกมอนไม่เลยแล้วจะเป็นยอดนักสืบระดับโลกเลย
เพราะถ้านายอยากตามหาพ่อนายแล้วก็ ฉันคือโอกาสที่ดีที่สุดของนาย พวกเราจะทำสิ่งนี้ นายกับฉัน เริ่มจับคู่ กับตำนาน เวทมนต์นี้ทำให้เรามาเจอกัน และเวทมนต์นั้นเรียกว่าความหวัง ฟังนะ เรามีหลายวิธีที่จะทำให้นายพูด วิธีของฉัน บอกเรื่องที่เราอยากรู้มาซะ ท่อ ใช่ โอเค กระป๋อง การผลัก การดัน
ปัญหาของฉันคือการผลักไสผู้คนออกไปและเกลียดที่เขาออกห่าง
เขาบอกให้นายไสหัวออกไปเนี่ย
ให้ฉันไสหัวออกไปงั้นเหรอโอเคได้งั้นเรามาเปลี่ยนบทกันฉันรับบทโหดแกรับบทอย่าเราไม่ใช่ตำรวจนะ
อย่า ฉันคิดว่ามันจะต่างจากนี้นะเนี่ย โอ้ย
ไรอัน เรโน จัสติน สมิธ